สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูขอมาแบบเป็นการ์ตูนน่ารักนะ เพราะว่าวันนี้หน้าตาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยมากเลยหน้าโทรมมากเหมือนผีนะคะ กลัวนักเรียนจะกลัวนะคะอ่าวันนี้ของเรามาวาดรูป อะไรนะ บางคนก็เดาได้นะคะ ครูไม่ได้วาดตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะอ่ารูปทรงนะคะออกมาแล้วนะคะ มันหน้าตาก็จะบางคนก็ตอบครูแล้วล่ะ เอ้านี่ครูก็วาดของง่ายๆนะ ไม่ได้ของยากนะคะอ่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแต่มันคืออะไรนะ วาดข้างในด้วยนะคะ เพื่อเช็คนะ ให้มันเป๊ะนะคะ ให้ฐานล่างฐานบนมันถูกต้องนะคะ แบบ เวลาที่วาดกล่องเนี่ยบางคนเนี่ยเขามั่นใจมากนะคะ แต่เขาไม่ได้วาดข้างในแบบเหมือนข้างในเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้เบี้ยวนะคะ นี่วิธีการเช็ค อ่า อ้าววาดเป็นกล่องหรือเปล่านะ หรือว่าวาดเป็นอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้คุณครูใช้ดินสอ อี อี นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษโปรบนะ มันจะเป็นกระดาษเนื้อที่บางนะคะ บางมากนะคะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือเนื้อของมันเนี่ยจะแบบไม่ใช่เนื้อขาวๆนะ มันจะแบบเนื้อเทาๆนิดนึง แล้วก็เหมาะแก่การวาดเส้นมากๆเลยนะคะ ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ อ่า ออกมาแล้วนะคะ เป็นกล่องนะคะ ของขวัญนะคะ ครูอยากได้มากเลยนะคะ ยังไม่ได้เลยปีนี้นะคะ เดี๋ยวรอปีหน้าดีกว่า อ่า ตอนนี้นะคะก็คือเริ่มลงแสงเงานะคะ สังเกตว่ากล่องของเราตอนแรกมันยังโปร่งแสงใช่ไหมคะ ตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วนะคะ เริ่มจะทึบแสงแล้วนะคะ อันนี้คือการลง แสงเงานะคะ การแรงเงานะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ลองกลับไปดูคลิปที่ครูสอนเรื่องการแรงเงาก้าวน้ำหนักดูนะคะ แล้วก็จะมีการสอนเรื่องเส้นด้วยนะ ถ้าต้องการอยากได้เส้นที่มันไม่ไม่ใช่แบบของครูอย่างนี้นะคะ เพราะว่าของครูเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเส้นลักษณะ เป็นเส้นอย่างเดียวนะคะ เป็นลักษณะเส้นผสมนะคะ ตอนนี้ครูก็เริ่มลงแสงเงาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าแสงมาทางไหนเนาะภาพนี้นะคะ อันนี้คุณครูนะคะวาดมาจาก ภาพถ่ายนะ ไม่ได้วาดมาจากภาพของจริงหรือว่าวาดมาจากสมองนะคะ อันนี้วาดมาจากภาพถ่ายนะคะ อ่า ตอนนี้ครูก็ลงแสงเงานะ ก็ลงไปนะคะ ตอนนี้กำลังดูแบบนะคะ ลงจากภาพถ่ายนะคะ แม้ปีนี้อยากได้กล่องใหญ่ๆนะคะ ปีนี้ไม่ได้เลยค่ะ ได้ได้กล่องจากภาพวาดไปก่อนละกันนะคะ ตอนนี้ก็ลงแสงเงาไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลานิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่ว่านี้เรามาแบบรวดเร็วนะคะ แบบ speed speed หน่อยนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะ จะได้ไม่เหงานะคะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันยังลอยๆอยู่ใช่ไหม มันลอยไม่ได้นะคะ ของมันเป็นของจริงในอุดมคตินะคะ มันต้องมี เงาแน่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ครูก็เก็บรายละเอียดนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ ให้มันละเอียดละออหน่อยนึงนะคะ การที่จะลงแสงเงาให้มันเหมือนจริงเนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเนาะ แล้วก็การสังเกตนะคะ จากภาพที่เป็นภาพถ่ายหรือว่าเป็นของจริงอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบมันฝึกฝนนะคะ อันนี้ก็ลอง ลง อันนี้ครูลงแบบว่าผสมผสมนะคะ เป็นเส้นผสมนะ ก็มีหลายๆเส้นรวมๆกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วครูก็จะคือแบบไม่ค่อยเหลาดินสอนะคะ บางคนก็อาจจะเหลาแบบคมกริบเลยนะคะ นี่ครูก็ลงน้ำหนักเห็นไหมคะ นี่ก็คือลักษณะ ก็คือคำว่าวัตถุเนี่ยมันมันจะต้องมีแสงและเงานะคะ มันเป็นของที่สัมผัสจับต้องได้นะ การแรงเงาแบบนี้ก็คือเหมือนกับการจำลองนะคะ จำลองแสงเงาลงมาใน ภาพนะคะ ในวัตถุที่มันเหมือนจริงนะคะ ก็จะต้องมีแสงเงาเนาะ อ่า ทีนี้ครูก็เช็คนะคะ แสงนะ เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าแสงมาทางไหนนะคะ นี้เราก็จะมาใส่เงานะคะ เพื่อให้ของของเรามันไม่ลอยอยู่บนท้องฟ้าลอยอยู่บนอากาศนะคะ ไม่ล่องลอยนะคะ ก็ให้มันมีน้ำหนักนะ ด้วยการใส่เงามานะคะ อ่า เห็นชัดเลยนะคะว่าเงามันอยู่ทางด้านหลังเนาะ แสดงว่าแสงมันต้องมาทางด้าน อ่า มีคนตอบครูแล้วแน่เลย ลงแสงเงาไปก่อนนะคะ วาดตามกันเลยก็ได้นะคะ แต่อาจจะช้ากว่าครูหน่อย อ่า ทีนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของเงาเนาะ เงามันไปทางด้านหลังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีตกมาด้าน ด้านตรง ตรงที่มันเป็นริบบิ้นใกล้ๆ ที่ว่ามันมืดๆหน่อยแหละ แต่ทีนี้แบบชัดเจนที่สุดก็คือตรงนั้นนะคะ เพราะตรงนั้นมันไม่โดนแสงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ มันมืด มืดไปเลยนะคะ ที่ครูลงให้ดูเนี่ย วันนี้คุณครูจะพูดไม่ ไม่ช้าไม่เร็วนะคะ พูดกลางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ครูพูดเร็วเนี่ย เพราะว่าพ่อครูเป็นคนใต้นะคะ จะ ก็เลยจะติด จะติดเห็นไหมคะ จะติดพูดเร็วนะคะ ก็จะพยายามช้า อ่า นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว อันนี้คือลักษณะโอเคและใกล้เคียงกับภาพถ่ายที่ครูได้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงนะ เพราะว่าไอ้ของกล่องของขวัญเนี่ย มันยังเห็นไม่ชัดใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นกล่องจิ๋วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อ่า นี่นะคะ ไอ้กล่องจิ๋วเนี่ยที่ครูลงแสงเงาเห็นไหม ทางนี้มันมืดใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยมันมีเงามาทางนี้ด้วยนะคะ แต่มันไม่ได้แบบ มันยังไม่ได้มืดสนิทนะคะ อ่า ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะคะ อ่า นี่นะ ตรงนี้ก็มืดอยู่นะคะ แต่ครูไม่ได้พาดเงาตรงนั้นมานะคะ เพราะว่ามันยังมีการโดนแสงอยู่นะคะ มันเป็นแค่เฉพาะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้มันจะแปลกๆเนาะ ด้วยความที่มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม มันจะไม่เหมือนทรงกลมนะคะ บางคนเอ๊ะ ทรงกลมมันก็อีกอย่างหนึ่งนะ เอาละ เห็นหรือยัง เห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นกล่องใบเดียวใช่ไหม มีฝา อ่า นี่นะคะ กำหนดแล้ว ไฮไลท์ เห็นไหมคะ ไฮไลท์อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัด เพราะว่ามันมีริบบิ้นผูกใช่ไหม แล้วก็มันเป็นกล่องมีฝานะ นี่นะคะ ตำแหน่งเดียวกันเลย ไฮไลท์นะคะ สว่างสุดเนาะ อ่า อ้าว เราได้ไฮไลท์แล้ว แล้วตำแหน่งต่อไปล่ะ ตำแหน่งอะไรนะ light นะคะ light นี่เห็นไหมคะ light ก็คือตำแหน่งแสงนะคะ พอประมาณนะคะ ทั่วๆกันนะ แสงทั่วๆไปนะคะ เห็นไหม มันจะอยู่เต็มไปหมดเลย เห็นไหม มันจะอยู่ในฝั่งนั้นหมดเลย แล้วมันก็จะอยู่ตรงฝากล่องด้วย เห็นไหมคะ ฝากล่องมันก็มีนะคะ light ด้วยนะคะ แต่ว่าไอ้กล่องของขวัญเนี่ยมันจะพิเศษ มันมีโบนะ ไอ้ตรงโบมันเนี่ยแหละนะคะ มันจะมีไฮไลท์อยู่ด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางเลยอะตำแหน่งเดียวกันกับเอ่อ ไอ้ตรงกล่องฝากล่องอะมันจะมีตำแหน่งของไฮไลท์อยู่ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ reflect นะคะ reflect light นะคะ อ่า อีกชื่อหนึ่งของ light นะคะ ก็คือ center light นะคะ หรือว่า center นี่ก็คือเป็นลักษณะ กลางๆ คือแบบเป็นลักษณะทั่วๆไป เป็นจุด จุดที่แบบว่ามันจะมีเยอะอะค่ะ ง่ายๆเลยเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรนะ center ก็คือเหมือนจุด จุดรวมที่มันจะมีแสงนะคะ แต่มันไม่ใช่สว่างสุดนะคะ มันมีทั่วๆไปนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ที่ครูเขียนนะ มี cast shadow มันอยู่ด้านหลังสุดเลยนะคะ มันคือเงาด้านหลังสุดนะคะ มันคือเงาของ ของกล่องอันนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ reflect ก็คือแสงสะท้อนนะคะ แล้วก็ shadow เห็นไหมคะ shadow นะคะ shadow ก็จะคือเป็นตัวเงาของมันนะคะ เงาของ <coughs> ความเข้มของมันนะคะ ความเข้มของมันนะ ไม่ใช่เงาของมัน ความเข้มของมันนะคะ อ่า อ่า นี่นะคะ หนึ่งเลยนะ อันดับแรกเราต้องหาก็คือไฮไลท์ก่อนนะคะ อ่า นี่ครูจะมาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไอ้ที่ครูเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าอะไรบ้างนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ อ่า ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ก็คือสว่างที่สุดนะคะ ของวัตถุนะคะ ไอ้กล่องของขวัญเราหรือว่าไอ้กล่องจิ๋วเนี่ย มันก็คือ มันก็คือวัตถุนะคะ วัตถุอย่างหนึ่งนะคะ วัตถุที่เราจำลองมาเนาะ แล้วก็มา light นะคะ สว่างรองลงมานะคะ สว่างหลักๆ เห็นไหม center หลักๆ ทั่วๆไปเนี่ย มันจะมีแสงสว่างทั่วๆไปเนี่ย แล้วก็มี reflect light นะคะ reflect light นะคะ ถูกแสงสะท้อนนะคะ ก็คือตัววัตถุมันได้รับแสงนะคะ สะท้อนจากพื้นมานะคะ คือพื้นเนี่ยมันมีมันโดนแสง แล้วก็แสง ที่พื้นนะคะ ที่โดนพื้นกระทบมาที่วัตถุนะคะ แล้วก็ shadow นะคะ ก็คือไม่ถูกแสงนะคะ คือไอ้กล่องของขวัญและก็ไอ้กล่องจิ๋วเนี่ย ตรงที่มันไม่ถูกแสงนะคะ ก็เรียก shadow นะคะ แล้วก็ cast shadow นะคะ ก็คือ <laughs> เงาที่พื้นนะคะ ด้านหลังนะคะ เริ่มหิวข้าวนะคะ เริ่มเริ่มพูดงงๆแล้ว อ่า นะคะ อันเล็กอีกอันนึงนะคะ เอ้า มันจะแตกต่างทำไมอะ ครูจะวาดทำไมนะคะ มาดูนะคะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะว่า Shadow มันเปลี่ยนที่นะคะ นั่นเพราะอะไรล่ะ แล้วก็ Cast Shadow ก็เปลี่ยนที่นะคะ มันเปลี่ยนที่เลยนะ เห็นไหมมันเปลี่ยนที่เลย มันเป็นเพราะ อะไรนี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแสงนะคะดวงอาทิตย์เห็นไหมคะ sun นะคะ มันมาจากคนละฝั่งเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเงาของเรานะคะ Cast Shadow ก็จะเปลี่ยนนะคะอ่านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Buncha Pathita ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกัน บ๊ายบาย